โลกรู้แล้วไงกัปตันทีมชาติไทยโชว์ไหวพริบตอบสื่อเอสโตเนีย หลังถูกถามเรื่องแวะกินฟาสต์ฟู้ดระหว่างทาง กฤษดากาแมนกัปตันทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าวก่อนเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ซึ่งช้างศึกอันดับ 112 ของโลกไปเยือนทีมชาติเอสโตเนียอันดับ 115 ของโลกแข่งขันคืนนี้ 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ช่วงหนึ่งในระหว่างแถลงข่าวเจ้า และกฤษดากาแมนถูกสื่อเอสโตเนียถามถึงข่าวที่ว่าทีมชาติไทยต้องพบกับความยากลำบากในการเดินทางยาวนานถึง 11 ชั่วโมง ซึ่งต้องนั่งเครื่องบินไปลงที่ลัตเวียก่อนนั่งรถบัสเข้าประเทศเอสโตเนีย เนื่องจากน่านฟ้ายูเครนปิดไม่มีเที่ยวบินตรงจนต้องแวะรับประทานแมคโดนัลด์ร้านฟาสต์ฟู้ดชื่อดังเพื่อแก้หิวระหว่างเดินทาง ด้านกัปตันทีมชาติไทยเกือบหลุดคำเมื่อเจอคำถามนี้เข้าไป แต่ก็ยังรวบรวมสติก่อนตอบกลับไปแบบสุภาพว่า ก็มันก็เป็นเรื่องระหว่างทางครับ ซึ่งเป็นจังหวะที่พวกเราหิวเราก็แวะกินกันพอดีครับกฤษดากาแมนยังพูดถึงเกมที่ทีมชาติไทยจะต้องพบกับเอสโตเนีย หลังจากแพ้จอร์เจีย 0-8 ว่า ผมว่าสิ่งที่เราต้องแก้ไขอย่างแรก คือเราไม่ได้อยู่ในฟอร์มของตัวเองการที่เราแพ้มาแล้ว ก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างหนึ่งทำให้เรารู้ว่าเราห่างจากทีมยุโรปมากแค่ไหน และจะต้องทำอย่างไรเพื่อลดช่องว่างตรงนี้ให้ได้ ส่วนเอสโตเนียมีนักเตะที่มีคุณภาพอยู่แล้ว นักเตะส่วนมากเราไม่ค่อยรู้จักแต่ก็มีเฮนรีอานิเยที่เคยเล่นกับเมืองทองยูไนเต็ดสำหรับเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกได้มาเล่นฟุตบอลที่นี่ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวก็ไม่เหมือนบ้านเราแต่ก็สบายดีอาจจะเหนื่อยยากเล็กน้อย